ค่ะก็ถือว่าทำผลงานได้โอเคค่ะ ก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไป
โนแอลเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้องแบบปรับจูนกันพอสมควร
ความพร้อมสนามนี้ครับ
ค่ะก็พร้อมเต็มที่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรก็พร้อมลง
ถามโนแอลโนแอล
โนแอลครับเป็นไงบ้างความพร้อมวันนี้ครับ
เอ่อก็พร้อมครับสภาพร่างกายก็โอเคดี ก็จะพยายามเอาสิ่งที่ซ้อมมาใช้ให้ได้มากที่สุด
ครั้งแรกกับสนามที่ไทยครับพี่กับการจับคู่กัน ตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับสนาม
ก็เอาเป็นทีละรอบทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าได้ถ้าเข้ารอบลึกๆได้ก็ยิ่งดี
ถามโนแอลหน่อยครับว่าที่การมาจับคู่พี่ป้อพี่ป้อแบบว่าสอนอะไรเรายังไงบ้าง
อ๋อ ก็ ก็ <laughs> ก็คอยให้คำแนะนำแบบเยอะครับทั้งแบบในเกมว่าแบบลูกแบบเราควรจะตีแบบไหน เจอคู่ต่อสู้เจอสภาพสนามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยได้เยอะ
โอเคครับ จบแล้ว
สุดท้ายครับพี่ป้อเชิญชวนแฟนๆหน่อยครับผม
ไม่ได้แอลพูด อ่ะก็ฝากเชิญชวนแฟนๆชาวไทยนะคะ ก็มาให้กำลังใจกันที่สนามญี่ปุ่นนะคะ ก็มาเชียร์พวกเรากันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ